1พิมพ์เลข7ให้ผมหน่อยครับโฟได้ไพ่เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าเดินทางครับจะไปไหนอะไปได้ไหมวิใบนี้หล่นมาเอาไปเลย ไปเดินทางแล้วมีโชคด้วยอ่ะ ล้อหมุนได้ตังค์อันเนี้ย นะไปงานใหม่งานเก่างานบุญงานกุศลงานพักงานพวก งานติดต่องานท่องเที่ยวแชร์แล้วค่ะ777ขาประจำคุณนิชาขอบคุณมากครับ คุณยุพาบอกรับโชคค่ะ ไปงานได้นะมิถุกรกฎนะไปงานได้ จะไปไหม ดูลมดูฟ้าดูฝนดูอารมณ์เปล่า นะครับ ถ้ามีแผนก็ไปถ้าไปได้ก็ไป ไม่ได้เสียหลายอะไรระวังโอ้ทำไมไพ่สุขภาพมันขึ้นช่วงนี้นะ เฮ้ยแต่ผมว่าไปงานแล้วดีนะถ้าไปงานนะครับไปงานแล้วดี ชาวราศีกรกฎสัปดาห์นี้นะครับเงินเข้ามือนะ ไม่ขาดเงินเข้ามาเรื่อยๆเลย โอ้แต่มันเหมือนกับว่า ตำแหน่งรายจ่ายเนี่ย มันโบนะ มีรายจ่ายหลายอย่างเกี่ยวกับบริวารคำว่าบริวารไปถึง ลูกหลานบริวารบางคนมีบริวารเป็นพ่อแม่บางคนมีบริวารเป็นพี่น้องบางคนมีบริวารเป็นคนรัก บริวารไปถึงคนที่หาเงินได้น้อยกว่าเราอะหรือต้องแบมือของเงินเราอะ หรือต้องขอความช่วยเหลือจากเราอะนั่นคือบริวารตำแหน่งบริวารคือคนที่ด้อยกว่าเรา นะ ตอนนี้ตำแหน่งบริวารของกรกฎไม่ค่อยดีเห็นไหมเนี่ยดูดิป่วย ดวงไม่ดี มีปัญหาชีวิต ตกงานหรือไม่ได้ทำงานแล้วเราต้องจ่าย ประมาณนี้หรือทำงานได้ไม่พอใช้แล้วเราต้องจ่ายประมาณนี้นะครับตำแหน่งบริวารบางคนก็ถึงขนาดมีคดีความที่เราต้องช่วยเหลือ ชาวราศีกรกฎคุณเป็นคนที่ไม่ว่าจะผ่านอะไรมา แต่คุณเนี่ยแมวเก้าชีวิตคุณได้ไพ่ที่มีส่วนผสมของแมวเก้าชีวิตกรกฎเนี่ย แมวเก้าชีวิตคือฆ่าไม่ตาย นะตายแล้วฟื้นเว้ยเกิดใหม่เอาอีกแล้วเนี่ยดูกรกฎดูสิจริงป่ะไม่สบายรักษาตัวก็หายตกงานทำธุรกิจเจ๊งเดี๋ยวก็ฟื้นขึ้นมาได้อีกจริงป่ะเคยเจอแบบนั้นไหมแต่ละคนแล้วแต่ช่วงอายุที่คุณฟังนะแต่กรกฎเป็นอย่างนั้นนะ คนดูถูกคนดูแคลนหมาดูหมิ่น แต่คุณก็สามารถผ่านพ้นปัญหานี้ได้ นะครับวันที่ดีของคุณคือวันที่15วันที่16นี่อย่าเสี่ยงโชคเยอะได้ไพ่ห้าไม้เท้าไม่ค่อยดีเอ๊ะ ไม่แน่เหมือนกันเว้ย ไพ่แบบนี้มันดวงเฮงๆ นะครับลองตามทะเบียนรถ อายุแม่ทะเบียนรถดูซิ มันก็ไม่แน่เหมือนกัน นะครับ วันที่17 18 19 20ดีวันที่21ระวังหกล้ม สัปดาห์นี้ถ้าบ้านหมุนปวดท้อง หรือรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะ ทำไมเดินเดินไปมันเซ อย่าให้ล้มนะระวังของหายและหกล้ม เกณฑ์ชะตาได้รับเงินเรื่อยๆถ้าคนตกงานมีโอกาสได้งาน คนที่ไม่ได้ตกงานคุณกำลังหาความรู้เพิ่มเพื่อที่จะพัฒนางานของคุณอันนี้ผมสนับสนุน นะครับ แล้วก็ ออกแบบงานเองตั้งใจจะทำงานเองทำไปได้เลยถึงแม้จะมีอุปสรรคแต่คุณก็สามารถกำหนดจิตกำหนดใจให้เข้มแข็งฟันฝ่าอุปสรรคได้ถ้ามีแฟนอยู่แล้ว ความรักเป็นเรื่องรองทรัพย์สินฐานะการหาเงินเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ถ้ามีแฟนอยู่แล้วนะความคิดของกรกฎจะเป็นอย่างนี้ และเผื่อเหมือนก็คุณจะเผื่อใจไว้ด้วย นะครับถ้ามีแฟนอยู่แล้ว คนไหนที่เพิ่งเลิกกับแฟนมาใจคุณอยากอยู่คนเดียวสักพักหนึ่ง อยากจะหางานหาเงินให้มันดี นะครับ ประมาณนั้นนะครับเอาละครับฐานดวงของคนที่รักษาตัวมาแล้วมีโอกาสแข็งแรงขึ้น แต่ต้องดูแลเกี่ยวกับโรคแทรกซ้อนหรือต้องยังประมาทไม่ได้สำหรับคนที่รักษาตัวมาแล้วนะคุณได้ไพ่เดทนะครับคุณอาจจะได้ข่าวว่ามีคนเจ็บคนจากหรือมีปัญหาอะไรก็ไม่เป็นไรหรอกเป็นเรื่องปกตินะครับตำแหน่งงานเนี่ย ถ้าบอกแล้วว่าถ้าออกงานตกงานจะได้งานครับโดยเฉพาะในช่วงของสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าและเดือนหน้าชาวราศีกรกฎที่เป็นเจ้าของกิจการ และต้องการขยายงานขยายสาขา ขยายแฟรนไชส์ขยายนู่นขยายนี่อย่าพึ่งเตือนไว้ก่อนเลยอย่าพึ่ง นะครับ พัฒนางานเดิมงานที่อยู่ในปัจจุบันให้แข็งแรงก่อนแล้วค่อยขยาย ดีไหม ถ้าคุณกำลังขาดเงินอยู่ ผมทายว่าคุณจะแก้ไขปัญหาการเงินได้แต่คุณต้องรัดเข็มขัดเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ต้องดูแลตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องบัญชีการเงินให้รอบคอบมากขึ้นด้วย กับชาวราศีกรกฎที่เป็นคน ขี้สงสารใจอ่อน นะครับจะผิดพลาดได้เพราะคนอื่นในเรื่องของการเงิน ดังนั้นใจแข็งไว้ โอเคไหมใจแข็งแข็งไว้เก็บเงินไว้ ดูแลตนเองครอบครัวในอนาคต ไพ่ธาตุไฟธาตุลม อันนี้เนี่ย มันบอกว่าแฟนขับรถต้องระวังด้วยนะ ถ้าคุณขับรถหรือแฟนขับรถเนี่ยต้องระมัดระวังนะตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วถึงสัปดาห์นี้ โดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวกับการ สายตาการมองความมืดความสว่างขับรถขับราต้องระมัดระวังเบาสุดรถเสีย รถซ่อม นะ ธาตุไฟธาตุลม ธาตุน้ำธาตุน้ำไม่มีเอ๊ะแปลกกรกฎสัปดาห์นี้ไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักเท่าไหร่ไม่ว่าจะรักเก่ารักใหม่ หรือว่ามันไม่สบายใจเรื่องรักหรือผิดหวังเรื่องรักก็แล้วแต่คุณจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่อยากจะ อยู่คนเดียวสักระยะหนึ่ง บางคนก็มีคู่แต่ว่าถ้าโสดเมื่อไหร่กูอยากอยู่คนเดียว อารมณ์นั้นมันจะมา ธาตุไฟ นะอันนี้เป็นธาตุลม ธาตุน้ำไม่มี ธาตุดินไม่มี มีแต่บุคคลธาตุดินดังนั้นถ้ามีบุคคลธาตุดินมาจะทำนายว่าถ้าคุณ จะหาลูกค้าเนี่ยสัปดาห์นี้ลูกค้าพอประมาณไม่ได้มาก นะครับ ลูกค้าพอประมาณ แต่ยิ่งขยันนะไม่ขาดแต่อาจจะมีบางวันที่คุณแบบลูกค้าน้อย แต่ลูกค้าเนี่ยยังไม่สามารถที่จะให้เงินเราได้มากนะครับแต่ไพ่เดอะซันมาเนี่ยมันแปลว่าเราจะมีโอกาสดีเข้ามาที่เหลือเราได้ไอเดียมาเราต้องมาสานต่อ ประมาณนี้ได้ไอเดียได้โอกาสเข้ามาก็ยังไม่ได้เลวร้ายอะไรนะกรกฎเนี่ย นะครับขาดธาตุดินเวลาคนขาดธาตุดินเนี่ยไม่มีธาตุดินเลยนะเนี่ยมันแปลว่าการทรงตัวไม่ดี โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเลือดหรือการไปเลี้ยงสมองหรือมึนงงพวกนี้บ้านหมุนต้องระวังนะ ระวังนะมันจะมีผลทำให้เราระวังการล้ม สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับสีเสริมดวงชะตา ถ้าต้องการเสริมดวงเรื่องสุขภาพหาอุปกรณ์หมอนมุ้งผ้าปูที่นอนปลอกหมอนชุดนอนที่มีติดสีชมพูไว้นิดหนึ่ง จะสวยจะเสริมดวงได้สัก 5% 10% ก็ยังดีพลังงานของสีก็มีอิทธิพลต่อจิตใจ นะมีอิทธิพลต่อดวงชะตา ก็สีชมพูก็จะเสริมดวงชะตาของคุณได้ นะครับ วันที่ต้องระวังเรื่องการหกล้มก็คือวันที่17ขออภัยวันที่16 18แล้วก็วันที่21นะครับ บางทีถ้าเรามีคนที่เราต้องดูแล มีแฟนหรือมีคนแก่เนี่ย ถ้าเราไม่เป็นเราก็ต้องดูแลคนแก่ด้วยหรือเราเข้าไปพยุงเขาเนี่ยก็ต้องระวังด้วย โอเคปะ ประมาณนี้นะ บางทีไม่ใช่คนแก่อาจจะเป็นเด็กก็ได้ นะประมาณนี้ ตำแหน่งบริวารไม่ค่อยดีบริวารจะทำความไม่สบายใจให้กับเรา นะ สีที่จะเสริมเรื่องสุขภาพบอกไปแล้วสีชมพู นะ เสริมเรื่องงานสีเขียว แล้วก็สีส้ม เสริมเรื่อง เงิน โชคลาภครับท่าน นะครับ เลขหน้าไพ่ของกรกฎ 6578